สวัสดีครับ
พี่ขุนสวัสดีครับ สวัสดีครับเออ
สวัสดีครับพี่
วันนี้มาเที่ยววัดไร่ขิงนะพาพี่ขุนมาแล่ปลาอีกรอบนึง เออ น้องเขม เดินไปห้าแม่เลย ไปเลยไป นี่ ดูที่วัดมีลมเต็มเลยเห็นไหม ไปเร็ว นี่แม่ไปไหนแล้ว ไปแม่กับน้องเขมเดินไปแล้วนู้ อ้าว นี่ <laughs> พี่ขุนเขากลัวเสี่ยงช้างเขาเลยให้พ่ออุ้มมา เลยไม่ได้ท้ายพี่ขุนทางเดินนะมาท้ายทีเดียวในนี้เลย นี่ พี่ขุนอยากมาแลปลาคาร์ฟที่นี่ไง มีไหม ไหนอยู่ไหน ไหนอยู่ไหน โอ้
ปกติกระพงยีนมันยังสูง
เออ เออ วันนี้ไม่ค่อยมีคนเลย พอได้แล่น้อยป๋า หนูเอาอาหารปะล่ะ อ่าปะมากับพ่อมา อ๋อเขาพัก ไปเขาพักอยู่ เขาพักอยู่เขาพักให้อาหารป่าอยู่ ไปเลยไปเร็ว ไปเดินไปแล่ไป เดินไปก่อน
พอดูตรงนี้ครับ
เออไหน เออ ครับ อืม นี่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 ตรงนี้เต็มเลยนี่นี่ ระวังตกนะคุณนะ ในตัวนี้ชื่ออะไร ไปครับ
ระวังหล่นนะลูก เดินไประวังหล่นนะ ระวังหล่น
อืม พี่คุณก็ชอบแหล่ปลา
อ่านป้ายที่เขาว่ายังไง
เดินดีๆนะลูก พี่ขุนมาทางนี้ ขุนเดินมาทางนี้
เออ ตัวใหญ่ปะ เหรอ เออไป ไปทางนู้นต่อ เออ เออเนี่ยต้องที่ตัวนี้มันตามปีกคุณมาเนี่ย นี่นี่ตัวนี้สวยนี่คุณนี่ นี่ดูตัวนี้ห้างสวยเลย นี่ตัวนี้ไปแล้วมุดไปแล้ว ระวังตกนะ ฮะ เออ อุ้ย โอ้ มีปลาคาร์ฟตลอดทางเดินเลย
นี่ไงมีสองตัวนะลูกนี่ นี่
อืม
นี่นี่นี่ เต็มเลย มาเต็มเลยตาม
นี่ ปลาเต็มเลยเห็นไหม
เอ้ยดี
มันกินไหมคุณ ฮะ แต่ของคุณยังเต็มขวดอยู่เลยอ่ะ
แม่ มา มา
ไปหมดแล้วลูกแม่ตีไม่ใช่ไหม
แล้ว นี่นี่ปลาขาวอยู่นี่ กินนมก่อน
<laughs> พี่คุณตกใจมากนะครับ พี่คุณตกใจมากเลยดีเราตกน้ำนะ น้องเขมเห็นปลาไหม ฮะน้องเขมเห็นปลาไหมครับ เออ อืม เรียกไหมดิเรียกไหม ไปเรียกข้างแม่ไปไม่เดินไปแล้ว เรียกมันดิเรียกมันเรียกมัน เรียกปลาเร็วเดี๋ยวมาแล้ว
เอาน้ำหยด
แหล่ต้องคนนี้นะหนังทำไรกัน ไม่มีปลามากินสักตัวเลย น่าสงสาร ไม่มีใครกินปลาอาหารผีคุ้นเลย น้องเข้มไม่ได้ออกกองอีกแล้วพอพออุ้มน้องเข้มอยู่ ไม่ได้ออกกองอีกแล้วน้องเข้มอ่ะ น้องเข้มเล่นกระดิ่งไปก่อนนะ นั่นไงดูแล้วดูแล้วดูแล้ว อุ้ยแม่ทำสำเร็จแล้ว เอาตาพี่คุณน่ะ
คุณแม่ทำให้ใหม่นะ
นั่นไงมาแล้ว ตอนนี้เราไปไหนกันแม่ อ๋อ แม่กำลังจะพาไปก้นไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ นี่ตรงนี้ก็มีช้างอีกตัวหนึ่งนะ โอ้โห ช้างมีเสียงด้วย อ่า ตอนนี้กิน กินอะไรที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่มพลังแล้ว พี่คุณก็กลับมาคึกเหมือนเดิมแล้ว ดูดิ เที่ยววิ่งเล่นนู่นเล่นนี่อยู่ คุณไปทางนู้นมา คุณ ไปรอแม่ตรงนู้นไปเร็ว อืม ไปเล่นตรงนู้นไปเร็วเดี๋ยวแม่มา รอแม่ตรงนู้นมา หืม เอาไม่กลัวช้างเหรอ แล้วเดี๋ยวที่พาตัดจากร้านก๋วยเตี๋ยวมาที่นี่เลยเพราะว่า น้องคุณกลัวช้าง ไม่กล้าเดินเลยให้พอ อุ้มมาตลอดทางเลยว่าจะมาถึงตรงนี้ ไม่เอาไปนอนถนนนะ คลิปนี้พี่คุณเป็นพระเอกเลยนะ เพราะว่าน้องพออุ้มใช่ไม่ได้ เอา พอเพิ่มพลังได้พี่คุณก็คึกเลย วิ่งไม่หยุดเลยนั่น ไปแลกกันว่าว่าตอนนี้พี่ขุนอยู่ไหนนะ โอ้พี่ขุนกับน้องเขมอยู่ตรงนี้ไง นี่ เจอแล้ว อ้าว ถอดรองเท้าซะแล้วพี่ขุนงานนี้ น้องเขม วันนี้น้องเขมมีหูด้วยอ่ะ ว้าว เขม น้องเขมมีหูด้วย <coughs> คนมาเล่นตรงนี้เดี๋ยวคุณ นี่มาหนังแผลตรงนี้ โน่ โอ้ยโอ้ย เจ็บไหมนั่นน่ะดังอักเลย <laughs> น้องเขม น้องเขม เออพี่ขุนมันทอดเกลือก่อนเลยเห็นไหม เออ น้องเขมได้ออกกองแล้ว อ้าว ตรงนี้เขามีน้ำตกไงเสี่ยงมาเลยเข้ากองนะ นี่น้องเขม เขม พี่ขุนไปแล้วหนูพี่ขุนไม่รอแล้วพอเพิ่มพลังได้ปุ๊บก็วิ่งเลย เขมครับ น้องเขม
จะตายแล้ว
น้องเขมหันหน้ามาทางนี้หน่อยสิ เออ
นั่ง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  เข็มนั่งค่ะน้องเข็มนั่งเออน้องเข็มนั่งเองอ่ะนั่งนั่งนั่ง
นี่พี่ขุนขี้อะไรเนี่ยนี่ตัวอะไร ตัวอะไรนะ วัว อ๋อ ชีวิตนี้ไม่กลัวอะไรนอกจากช้างครับเดี๋ยวเดินมาให้พออุ้มมาตลอดทางเลยพอกลัวช้าง แต่พอมาถึงนี้ไม่มีช้างแล้วตา คนละคนเลย นี่แหละทอดเกลือกไว้นี่ให้น้องดุดเลยเห็นไหม เอาลอมเข้าไป
ที่หมากระสุนมีขี้หมาแน่เลย
คุณมันมีขี้ม้าไหมเรา ฮะ
น้องน้องตีทำไมล่ะ น้องก็ไม่อยู่นิ่งเลยน้องอ่ะ
วันนี้น้องเขมมีหูด้วย เอาแล้ว พี่ขุนขี้ตัวนี้อีกแล้ว กลับบ้านยัง
ไปยัง กินไอติมก่อน ไอติมอยู่ไหนอ่ะ
ใส่เกลือก่อนมาใส่เกลือก่อนเร็ว
ไหน
คุณมาใส่เกลือก่อน
เอาก่อนแล้วค่อยไปดูไอติม
เอาใส่เองนี่ได้ใส่ได้เปล่า
นะคะไอติม อ๋อเราซื้อร้านตรงนู้นมาให้มันไงที่มันทำหล่นนะจำได้ปะ รสสตรอเบอรี่อ่ะ
เอาใส่เกลือให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวพอพาไปซื้อไอติม
เอาพ่อก่อนแม่เดินไปซื้อให้เอารสสตรอเบอรี่ใช่ไหม อ่ะพ่ออ่ะ
ผมเล่นไปก่อนนะผมเล่นตรงนี้ก่อน เด้เด้เด้ เด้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  ความม่วง ความม่วงร้อนไหม ร้อนเหรอ
อ้าวตอนบวงหนองหัวลานเลย เข้มระวังล้นเข้าไปนะ เอาไปคุณเล่นกับน้องดิ เอาไปคุณใต้เอกกับน้องเร็ว น้องไม่ได้น้อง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 อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวน้องล้นนะ กลับไปนะ <laughs> มีเพื่อนมาเล่นด้วยนู่น แอะแอะ คุณมานี่ คุณมานี่เร็ว คุณมาเล่นกับน้องนี่ อ้าว น้องจำเบ้าซะแล้ว เข้ม น้องเข้มทำอะไรครับ หนูพี่คุณไปเล่นตรงนู้นแล้วหนู พี่คุณไม่มาเล่นกับน้องแล้วครับ ฮะตึงตึงตึง เข้มเหลือใครมานี่เร็ว อ้าว นางทำอะไรพี่คุณ โนแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่ซื้อไอติมมาแล้ว แม่นี่ไปซื้อไอติมมา โอ้โอ้โอ้คึกเลย
ไม่ได้
อ่า คุณกินไอติมอะไรนะมาบอกกันดิ อันนี้ไอติมอะไรร้อยเปล่า
เต้
ร้อยไหม
เต้
ร้อยเปล่า
ร้อย
ร้อยหมากไหม
เต้ แม่กินนมเต้
ไอติมอะไรนะ
ไอติมนมเต้
นอนเต้คืออะไร อร่อยไหม
อร่อย
ได้ร้อยจังงูดิ ร้อยจังงูดิคุณ
อะไร
<laughs>
กินดีๆกินดีๆไม่ต้องเดินกินดีๆเลย
อ่าถูกคลิปเลยนะต้องมีไอติมตลอดเลย
อร่อยไหมไหนกินดิ
เป็นของโปรดของน้องๆ สั่งคุณเกม
ไม่ต้องจับไม่ถือให้
นี่แหละมีแค่ตอนเวลากินเนี่ยแหละที่หนิงกันซ่องคนนี้น้องนั้นลวดเม็ด
เว้ยอย่าไป นะคุณกินเลยมันละลายลูก น้องไปล้างมือนะ
แน่น้อง ถ้าไม่เลอะไม่ใช่น้องเข้มครับแน่ เย้ย เย้ย เย้ยเอาพี่คุณพี่คุณพี่คุณเย้ย เอา เอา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 พี่คุณเย้ยเร็ว เย้ย น้องเข้มเย้ยเย้ย
ไปไหนไม่ต้องไป หกเลยหก
เข้าหนังอยู่คนเดียว ไม่มีคนคบ นางกินไอติมอย่างอร่อยอร่อย ไม่สนใจใคร จะกลับบ้านไหมคุณ ยังกับอาชา แต่คนสมัยก่อนก็ถือดาบ คุณขี้วัวถือไอติม
ล้างล้าง
ฮะ เจ้าห้าไปถึงไหน หาคุณ ไปได้แล้ว และแล้วเขาก็มาลบกินไอติมอยู่ข้างเสา ไม่รู้จะยกทำอะไร น้องเข้มก็ กินเสร็จแล้ว ได้เวลาปีนต้นไม้แล้ว พอน้องเข้ม น้องเข้มมีเชื้อไส้ลิง เออ แล้วพี่คุณล่ะ ฮะ เอา ที่นี่อะไรอะ ขี้หมาปะ เต็มมือเลย
พี่อยู่เป็นขี้หมาหรือเปล่า
คุณไม่ต้องแคบนะพรุ่งนี้อย่างท่าน ไม่ต้องแคบกิน คุณ คุณครับ โอ้กินได้อร่อยมากเลยอะ ฮะไม่ขี้หัวเหรออัศวิน อัศวินเขี้ยวหัวกินไอติม